ตรวจสอบป้ายนะคะของร้านค้าที่มานั่งที่เก้าอี้นะคะ
ไหน
แล้วไปเอาปูม้ามาจากไหน
ไอ้เฮียขายเองเหรอ
สุราษฎร์ ซื้อมาต้นทุนเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่
แม่บ้านทำเลย เราเป็นคนโฆษณาประชาสัมพันธ์ จะไปถึงไหนแล้วนิวเคลียร์ ยังสู้อยู่นะ
เหมาเหมามา นะเท่าไหร่ที่ขายเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดสิบ เซ็ตเท่าไหร่ เซ็ตนี้
นี้ยังไม่ได้มานั่งขอการ
ซิปสามซิปที่ท่าน
ขอการอภัย
อะไรนะ
สั่งเอาไว้มีสามซิปอะค่ะ
ค่ะ
ร้อย
ใช่ค่ะมีอันนี้ด้วย
นครนายกนะคะวันนี้เดี๋ยวมีสมาชิกนะคะก็จะเดินแจกใบสมัครให้กับร้าน
กินปุ๊บชักตาตั้งปั๊บ
ไม่ใช่ค่ะ
คอเลสเตอรอล
ชมรมร้านค้านครนายกนะคะกับการที่เราจะได้
อยู่ ก่อนอ่า
เป็นความสมัคร
ตรงอบตคลองใหญ่อะค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้เอาน้ำลง
ขออนุญาตอ่านรายที่จะขึ้นรับ
เอ่อการลงทะเบียนของจุดรับสมัครของชิมช้อปใช้เนี่ยครับขั้นตอนยังไงบ้างครับระหว่างผู้ใช้แล้วก็ร้านค้าครับ
เพราะตรงนี้เนี่ยเป็นรับเฉพาะร้านค้านะคะ ส่วนผู้ที่จะใช้เงินพันน่ะต้องสมัครเองในโทรศัพท์ตัว
คุณสวนสังคม
หรือไม่ก็ไปใช้ พี ซี ที่บ้าน ตรงนี้นี่คือสำหรับร้านค้าโดยตรงเลยนะคะ ร้านค้าที่เข้าโครงการชิมช้อปใช้เนี่ยก็คือท่านจะต้องมีบัตรประชาชนนะคะ ถ้าท่านเป็นบุคคลธรรมดาต้องมีบัตรประชาชน แล้วก็มี book bank ของกรุงไทยนะคะ ถ้าเผื่อว่าเป็นอ่าที่จดทะเบียนพาณิชย์ก็ต้องมีใบจดทะเบียนพาณิชย์ แล้วก็มี book bank กรุงไทยด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นพวกโรงแรมรีสอร์ทอะสำคัญมากเลยจะต้องมีหนังสือรับรองประกอบธุรกิจโรงแรมจากที่ทำการปกครอง
ครับการโหลดแอปพลิเคชันชื่อแอปพลิเคชันยังไงและใช้ยังไงครับ
ของของผู้ประกอบการนะเขาโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อถุงเงิน ถุงเงินอ่าถ้าเผื่อเป็นคนอย่างเราเราที่สมัครใช้เงินพันอ่ะใช้แอปพลิเคชันว่าเป๋าตังเนี่ยนึกซะว่าอ่าเป๋าตังคือเป๋าตังเรา ถ้าถุงเงินคือถุงเงินของผู้ประกอบการเขาก็ต้องอ่ากรุงไทยก็จะเป็นผูกผูกแอปให้นะคะ ถุงเงินนั้นก็จะขึ้นมาพอพอโหลดแอปเสร็จมันจะเป็นหน้าหน้าจอว่างๆแบบตัวสแกนอ่ะแต่ของผู้ใช้เนี่ยที่ที่เป็นคนใช้เงินพันอ่ะอ่าแอปแอปเป๋าตังเนี่ยจะขึ้นมาเป็นรูป คิว อาร์ code โทรศัพท์ของผู้ค้าก็จะมาส่องที่โทรศัพท์ของประชาชนที่คนที่จะใช้ตังค์แล้วก็จะสแกนสแกนคุยกันโทรศัพท์ก็จะคุยกันแหละว่าคุณจะตัดตังค์เท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไปประมาณนั้น
สุดท้ายครับอยากให้เชิญชวนนักท่องเที่ยวหรือมาใช้เงินที่จังหวัดนครนายกครับ
ค่ะรีบๆมานะคะเพราะตอนนี้เขาให้สมัครได้สิบล้านคนวันละล้านวันแรกนะคะเต็มร้านไปตอนบ่ายโมงครึ่งวันที่สองเต็มร้านตอนแปดโมงนะคะแล้ววันนี้เต็มร้านไปตั้งแต่เช้ามืด ป้าลุกขึ้นมาสมัครตีสามยังไม่ทันเลยนะคะเพราะนั้นถ้าเผื่อยังไงก็รีบๆสมัครเงินพันหนึ่งไม่ได้ใช้ได้แค่พันเดียวนะเพราะว่าถ้าเผื่อว่าท่านตังไม่พอเนี่ยท่านเติมสตังค์ได้กับแอปเป๋าตังมีสตังค์สองช่องช่องหนึ่งหลวงให้พันหนึ่งนะคะตอนนี้เขาบอกแล้วว่าภายในสิบสี่วันตั้งแต่ที่ท่านได้รับ เอส เอ็ม เอส น่ะท่านโหลดแอปเป๋าตังท่านต้องใช้เงินพันให้ได้สักหน่อยหนึ่งก่อนและส่วนที่เหลือก็ค่อยๆใช้ไปได้ถึงสามสิบพฤศจิกาถ้าพันหนึ่งไม่พอใช้ท่านเติมเงินเติมเงินลงในกระเป๋าช่องที่สองดูเหมือนว่า โดยระบบเนี่ยเขาจะให้โอนเงินจากบัตร เอ ที เอ็ม หรือจากบัญชีของท่านนี่แหละเข้ากระเป๋าสองและท่านก็กระเป๋าสองเนี่ยใช้นะคะ กระเป๋าสองนี่มีของแถมนะคือว่าถ้าท่านใช้เงินไปเท่าไหร่ก็ตามหลวงจะคืนให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน สี่พันห้าร้อย บาทก็หมายถึงว่าท่านสามารถเติมเงินได้เต็มที่ถึง สามหมื่น บาท แล้วก็เติมไปใช้ไปเติมไปใช้ไปได้จนถึง สามสิบ พฤศจิกาค่ะก็หมดโครงการพอวันที่หนึ่งธันวาก็จะประมวลว่าท่านจ่ายตังค์ไปเท่าไหร่ก็คำนวณตังค์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คืนเข้าให้ท่าน อย่างนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ พร้อมไหมคะท่านใดที่มาแล้วนะคะขอความกรุณามานั่งที่เก้าอี้เลยนะคะหรือส่งตัวแทนมา รบกวนแบบนี้เนาะโอเคค่ะเราขอตรวจสอบครั้งสุดท้ายนะคะ สิงสุนีเอาออกค่ะ ตัวไฮโดมาค่ะ ตัวไฮโด มากันหนาแน่นนะคะสำหรับร้านค้านะคะ ค่ะ เป็นร้านที่รู้จักกันดีนะคะ
ก็คือลำดับที่
ท่านผู้ว่าครับงานชิมช้อปใช้ในวันนี้ครับโครงการรายละเอียดของจังหวัดนครนายกเป็นยังไงบ้างครับ
หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงสองร้อยสิบหกจะเป็นกลุ่มสินค้าภาคการเกษตรนะครับในวันนี้ทางเป้าหมายที่จะขึ้นรับมอบป้าย
ครับ รายละเอียดของการจัดงานในวันนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยสองกิจกรรมหลักๆกิจกรรมแรกเองก็เป็นเรื่องของการ
เครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าและบริการของจังหวัดนครนายกหรือแบรนด์นั้น
แจกป้ายมาตรฐานสินค้าและบริการของจังหวัดนครนายก
ก็ มีเป้าหมายมาไม่ไม่ครบนะครับในส่วนตรงนี้เนื่องจากภารกิจที่ติดกันก็อยากจะขอรบกวนว่า
ซึ่งมาที่มาที่ไปมันก็คือส่วนใหญ่เนี่ยคนมานครนายกแล้วเนี่ยนะครับ เรามีปีหนึ่งเนี่ยมานักท่องเที่ยวมาปีหนึ่งไม่มากปีหนึ่งแค่ประมาณสามล้านคนเองแต่เรามีรายได้จากนักท่องเที่ยวเนี่ยประมาณแค่เจ็ดพันล้านบาท
ในการขึ้นรับป้ายนั้นก็คงจะต้องไปหลังต้นขึ้นมาทาง
นะครับซึ่งเราก็คิดว่าเราจะทำยังไงที่จะทำเพิ่มมูลค่า
แถวหน้านะครับ
ในเรื่องของการท่องเที่ยวให้แก่ นักผู้ประกอบการในพื้นที่ได้สิ่งหนึ่งที่เราค้นพบก็คือว่า นักท่องเที่ยวเวลาจะมาเที่ยวหรือจะมาใช้จ่ายอะไรเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการก็คือคำว่ามาตรฐานดังนั้นเนี่ยนครนายกเราก็เลยได้ร่วมมือกันระหว่างภาคเอกชนนะครับทั้ง
ค่ะเรียนเชิญร้านค้าเลยนะคะที่เก้าอี้นั่งของท่านเลยนะคะท่านที่เพิ่งลงทะเบียนนะคะขอเรียนเชิญเลย
นายกสมาสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวสมาคมโรงแรม แล้วก็ทางพวกสภาเกษตรสภาสภาเกษตรนะครับประธานชมรมธนาคารพาณิชย์สภาอุตสาหกรรมต่างๆนะครับหอการค้ามาร่วมกันว่ารับรองมาตรฐานสินค้าและบริการที่ได้มาตรฐานของจังหวัดนครนายกเพื่อที่ว่าถ้าท่านใดมาเห็นการรับรองของจังหวัดแล้วจะได้สบายใจได้ว่าเออร้านนี้ดีแน่อร่อยแน่อย่างน้อยที่สุดก็มีคนเสี่ยงตายไปรับประทานชิมมาให้เรียบร้อยแล้ว
ในการเก็บ ภาพต่างๆท่านที่ขึ้นรับมอบป้ายเครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าและบริการจังหวัดนครนายก
นอนมาเสี่ยงนอนพักให้เรียบร้อยแล้วทุกอย่างจะได้มาตรฐานขึ้นทั้งหมดที่เราพยายามจะทำเนี่ยก็คือเพื่อให้การท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกเนี่ยนะครับทั้งสินค้าและบริการเนี่ยมันมีคำว่ามาตรฐานนะครับและสินค้าเนี่ยถ้าเป็นอาหารก็ได้
จะใช้กล้องเก็บภาพเพียงหนึ่ง หนึ่งกล้องเท่านั้นเพื่อที่จะ ให้การขึ้นรับนั้นไหล
Clean Food Food Test นะครับมีความสะอาดนะครับถ้าเป็นของโรงแรมก็ได้มาตรฐานของสมาคมโรงแรมนะครับหรือถ้าเป็นของ
ลื่นแล้วก็ กระชับเวลาขึ้นนะครับ ในส่วนตรงนี้ถ้าท่านใดที่ได้รับมอบป้ายเครื่องหมายแล้วจะไปถ่ายภาพเก็บภาพที่ระลึกทางด้าน
พวกสปาหรือนวดแผนไทยก็ได้มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข
หลังเวทีของเราหรือท่านจะนำป้ายที่ท่านได้รับมอบนั้น
ต่างๆอย่างนี้นะครับส่วนอาหารเนี่ยเราก็จำแนกเป็นประเภทต่างๆเยอะแยะเลยนะครับประเภทอาหารชวนชิม
ไปถ่ายไปเก็บภาพที่ซุ้มอาหารของท่านซุ้ม ซุ้มผลิตภัณฑ์ของท่าน
อาหารในระดับตำนานประเภทที่มาแล้วอาจจะ
อันนี้ก็ก็เป็นเชิญเรียนเชิญเชิญชวนนะครับแต่ว่าในขณะที่ขึ้นรับมอบป้ายเครื่องหมายรับรองสินค้าและบริการของจังหวัดนครนายกนั้น
ร้านเล็กๆมาถึงมุมๆแต่ว่าหลายคนไม่รู้มาถึงแล้วอยากจะหาบอกว่าเอออาหารระดับตำนานเป็นยังไงเนี่ย นะครับประเภท บัวลอย
จะขออนุญาตว่าให้ใช้กล้องเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ
ไข่หวานที่อร่อยที่สุดในสามโลกอย่างเงี้ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อ นะครับที่ประเภทเป็น
ซึ่งทางทางทางผู้จัดได้จัด
food street ชนิดที่ว่าห้ามพลาด ร้านขนมขนมหวานที่ประเภทคนกรุงเทพต้องมานั่งเข้าคิวสั่งจองกัน
กล้องสำหรับ ภาพนี้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วในส่วนการที่จะขอรับภาพนั้น
นะครับมาประเภทมาถึงแล้วบอกหมดแล้วเนี่ยฉันมาจากกรุงเทพเนี่ยทำไมฉันไม่ได้ทานอย่างเงี้ยนะครับ
เดี๋ยวทางฝ่ายผู้จัดจะได้แจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบในภายหลังนะครับ
และอาหารต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็จะพยายามที่จะนำเสนอขึ้นมาในรูปของ อ่าเป็นมาตรฐานเสร็จแล้วมาตรฐานพวกนี้นะครับก็จะเข้าไปสู่เป็นในหน้าเว็บไซต์ของจังหวัดเป็น directory นะครับแล้วเขาก็จะเลือกมามี คิว อาร์ code มีอะไรขึ้นมานะครับเพื่อจะความสบายใจประกอบกับการที่รัฐบาลเนี่ยมีนโยบายในเรื่องของชิมช้อปใช้มาตรการที่เติมเงินเข้าไป หนึ่งพัน บาท แล้วก็จะได้ cashback อีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วน สามหมื่นกว่าบาทเนี่ยนะครับ
ค่ะสำหรับท่านที่จะเป็นตัวแทนขึ้นรับป้ายจากท่านประธานนะคะขึ้นทางด้านซ้ายมือของเวทีและลงทางด้านขวา
ซึ่งเราก็คิดว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยที่ได้เข้าร่วมมาตรการของรัฐบาลแล้วอยากจะมาชิมช้อปใช้ที่นครนายกเพราะนครนายกเนี่ยเป็นจังหวัดท่องเที่ยวใกล้กรุงเมืองในฝันที่ใกล้กรุงเดินทางมาประมาณ
ค่ะเดี๋ยวเราจะขอซ้อมนะคะโดยพี่สมบัตินะคะจะขึ้นไปเป็นท่านประธานด้านบน
ร้อยกิโลเมตรแค่นั้นเองก็สามารถมาพักผ่อนได้ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์แต่ที่จะต้องไปนั่งกระจุกตัวกันอยู่ที่กรุงเทพนะครับทำงานเหนื่อยมาแล้วห้าวันอีกสองวันเราก็อยากให้มาพักผ่อนที่
ขออนุญาตให้อ่านชื่อร้านค้านะคะขออนุญาตเป็นประเภทนะคะของ
ที่นครนายกที่เป็นเมืองในฝันใกล้กรุงนะครับมีน้ำตก
ที่ขึ้นรับป้ายในวันนี้
นะครับน้ำตกตอนนี้กำลังสวยงามมากเลยเพราะเป็นหน้าฝนนะครับ
ขออนุญาตซักซ้อมวิธีการนะครับ ท่านที่จะขึ้นรับป้ายนะครับขออนุญาต
มีล่องแก่ง มีอะไรต่างๆเหล่านี้ได้มามาแล้วก็จะได้มา
ขึ้นทางด้านนี้เนาะขึ้นทีละแถวนะครับ แถว
ซื้อของฝากนะครับมา
แถวจะเป็นแถวหน้ากระดานนะครับ
รับประทานอาหารมานอนพักนอนเล่นเป็นการชาร์จชาร์จแบตเตอรี่หลังจากเหนื่อยมาแล้วห้าวัน
ก็ขึ้นมาทางด้านขวามือของผมนะครับด้านซ้ายของเวทีนะครับขึ้นมาทีละท่านละท่าน
นะครับตอนนี้มาแล้วเนี่ยจะทำยังไงให้ท่านใช้เงิน หนึ่งพันบาทของท่านให้คุ้มที่สุดเราก็เลยนำเสนอ
ครับเสร็จแล้วก็ ลงไปด้านซ้ายมือ ซ้ายมือของผมขวามือของเวที
ร้านอาหารหรือสินค้าบริการที่ได้มาตรฐานอย่างนี้นะครับเพื่อจะได้
เสร็จแล้วก็ ลงไปนั่งประจำที่ของแต่ละท่าน
เพื่อจะให้ท่านใช้เงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยได้คุ้มค่าที่สุดเท่าที่ ที่ท่านได้โอกาส
จะซ้อม
ค่ะขอรบกวนซ้อม
มานะครับก็เป็นเป็นสิ่งที่เป็นแนวความคิดตรง
ซ้อมแถว
สักท่าน
นี้นะครับ
แรกครับแถว
ค่ะ
สุดท้ายครับท่าน
แรก
แถวแรกนะคะ
ผู้ว่าอยากบอกอะไรเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ไหมครับ
เชิญเชิญแถวแรกลุกครับ
ค่ะพอดิฉันประกาศว่าขอเรียนเชิญร้านอาหารนะคะประเภทร้านอาหาร
ครับก็ก็อย่างที่อยากจะเรียนนักท่องเที่ยวนะครับว่านครนายกเองเนี่ยนะครับเป็นเมืองที่มีอากาศดีเพราะว่าเราอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อากาศดีเป็นระดับเจ็ดของโลกหลาย
และเครื่องดื่มนะคะรีบขึ้นรับป้าย จากท่านประธานแถวแรกเดินยืนขึ้นเลยค่ะ
หลายท่านตอนนี้ที่อาจจะต้องการสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับที่เสียเวลาเดินทางไม่นานมากนักท่านก็สามารถมาเที่ยวที่นครนายกได้และที่สำคัญนะครับราคาสถานที่ท่อง
ค่ะรบกวนซ้อมนะคะแถวแรกยืนขึ้นเลยค่ะ
เชิญแถวแรกยืนครับ
เที่ยว ราคาที่พัก
ค่ะแถวแรกท่านที่ท่านที่
ราคาอาหารเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมากนะครับท่านสามารถจะใช้เงินในมูลค่าเท่ากันแล้วเนี่ยความคุ้มค่า
แถวแรกยืนขึ้นเลยนะคะแล้วพอดิฉันประกาศนะคะก็เดินขึ้นรับ
มาเที่ยวที่นครนายกผมเชื่อว่าท่านคุ้มค่าทั้งเวลาที่ท่านเสียไปเวลาที่ท่านใช้ในการพักผ่อนแล้วก็
ได้เลยค่ะ ค่ะเชิญค่ะ ค่ะไปยืนรอด้านข้างเวทีนะคะ
คุณภาพของสินค้าและบริการที่จะได้รับกลับไปครับและที่สำคัญที่สุดก็คือไมตรีจิต
แล้วก็จะมี จะมีเจ้าที่ประจำจุดนะครับค่อยๆปล่อยตัวขึ้นมานะครับ
ความเป็นเจ้าภาพที่ดีของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครนายกครับ
ครับ เชิญขึ้นมาเลยครับ